สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีถักพวงกุญแจนะคะ พวงกุญแจกระจกดอกทานตะวันนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจก แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีการถักกันเลย เข็มที่จะใช้ถักนะคะ จะใช้เป็นเข็มสีทองเบอร์ห้านะคะ ไหมพรมของอีเกิลนะคะ สีตามนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจก คีมนะคะ กระจกก็จะใช้แบบกลมแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นคีมนะคะ แล้วก็พวงกุญแจ แล้วก็ห่วงนะคะ อ่า แล้วก็ก้ามปูแบบนี้นะคะ อ่า ถ้ามีแบบสำเร็จก็ใช้แบบสำเร็จได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นห่วงนะคะ ประมาณนี้ เริ่มต้นนะคะ ก็จะถัก อ่า หก เอ็กซ์ นะคะ ขึ้นเป็นก้นหอยนะคะ ใช้เข็มโครเชต์เบอร์ห้า พันไหมที่นิ้วนะคะ สองรอบเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ดึงออกมาก็จะได้เป็นห่วงแบบนี้นะ สอดเข็มจากด้านหน้านะคะ พันไหมที่นิ้วจะถักโซ่หนึ่งนะคะ พันไหมดึงลอดห่วงวงกลมขึ้นมานะคะ พันแล้วก็ดึงลอด อันนี้จะเป็นโซ่หนึ่ง ก็จะถัก หก เอ็กซ์ นะคะ ในวงกลมนะ จิ้มลงไป พันดึงขึ้นมาได้สองห่วง แล้วก็พันดึงลอด อันนี้จะเป็น x นะคะ นับเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ สอง สาม สี่ ห้า หก เอ็กซ์ นะคะ พอได้ หก เอ็กซ์ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะดึงไหมขึ้นสูงๆแบบนี้นะ เราจะมารูดตรงนี้ให้ช่องปิดเลยนะคะ ดึงรูดตรงนี้นะคะ ต่อไปแถวที่สองเราก็จะถักเป็น หก วี นะคะ ใช้ไหมอีกสีหนึ่งมาคั่นแถวไว้นะ ถักเป็น หก วี ใช้ไหมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้ หรือไม่ก็นับไปที่ห่วงแรกนะคะ อันนี้ค่ะ จะใช้ไหมอีกสีหนึ่งนะคะ ใครมีเข็มกลัดคั่นห่วงก็ใช้ได้เลยนะ ถ้าไม่มีก็ใช้ไหมอีกสีหนึ่งมาคั่นไว้ นับไปที่โซ่แรกนะคะ จะถักเป็น V จิ้มลงไปที่โซ่แรก ดึงขึ้นมานะคะ ก็ถัก X สองครั้งในช่องเดียวกันก็จะกลายเป็น V นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้เป็น หนึ่ง V แล้วนะ แล้วก็โซ่ถัดไป สองแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า โซ่สุดท้ายนะคะ หก ต่อไปแถวที่สามนะคะ ก็จะเป็น เอ็กซ์ วี อันนี้ก็นับก็จะได้หก อ่า หก V นะคะ แถวที่สามถัก เอ็กซ์ วี โซ่แรกถัก X โซ่ถัดไปถัก V ถักสลับกันจนจบแถวเลยนะคะ เอ็กซ์ วี ค่ะ ถัก เอ็กซ์ วี นะคะ สลับกันจนจบแถว จบแถวแล้วต่อไปแถวที่สี่ ถัก สอง เอ็กซ์ วี นะคะ ถัก สอง เอ็กซ์ วี สอง เอ็กซ์ โซ่ถัดไปก็จะเป็น V นะคะ โซ่ถัดไป X โซ่ถัดไปก็ X นะคะ โซ่ถัดไปก็ V เป็น สอง เอ็กซ์ วี นะคะ ถักสลับกันจนจบแถว ก็จะจบด้วย V นะคะ ต่อไปแถวที่ห้า แถวที่ห้าถัก สาม เอ็กซ์ วี หนึ่ง X โซ่ถัดไป สอง โซ่ถัดไป สาม เอ็กซ์ นะคะ โซ่ถัดไปก็จะถักเป็น V ก็จะถักสลับกันจนจบแถวเลยนะคะ สาม เอ็กซ์ วี ทำซ้ำจนจบแถวเลย ต่อไปแถวที่หกนะคะ ก็จะถักเป็น อ่า สี่ เอ็กซ์ วี สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ V นะคะ ถัก สี่ เอ็กซ์ วี นะคะ สลับกันจนจบแถวก็จะจบด้วย V เหมือนเดิม ต่อไปก็ ห้า เอ็กซ์ วี นะคะ แถวที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ถัดไปเป็น V นะคะ ห้า เอ็กซ์ วี นะคะ ถักสลับกันจนจบแถว ต่อไปแถวที่แปดนะคะ ก็จะถัก X นะคะ ทุกโซ่เลย จะได้ทั้งหมด สี่สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ ถัก X วนรอบจนจบแถวจะได้ทั้งหมด สี่สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ ต่อไปแถวที่เก้าจะถัก X เหมือนกันนะ ถักเส้นเดียวนะคะ จิ้มลงไปในโซ่เส้นเดียวด้านในนะคะ จิ้มไปที่เส้นเดียวที่โซ่หนึ่งเส้นนะคะ โซ่ข้างในนะคะ แบบนี้นะ ก็ถัก X ทุกโซ่เลย สี่สิบสอง เอ็กซ์ เหมือนเดิม แบบนี้นะคะ จิ้มไปแค่หนึ่งเส้นด้านในนะ โซ่ด้านในนะคะ ก็จะเห็นเป็นเส้นขีดแบบนี้นะคะ ก็ถักในโซ่เส้นเดียวนะคะ จนจบแถวเลย ก็จะเห็นเป็นเส้นโซ่ขีดแบบนี้นะคะ ถักในเส้นข้างในแบบนี้นะคะ ถักจนจบแถวเลย จบแถวแล้วนะคะ ต่อไปก็จะถักสองโซ่นะคะ แถวที่สิบ จะถัก ซี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ เอ นะคะ ทั้งหมดเจ็ดครั้ง สอง สาม ซี เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ A นะ A จิ้มลงไปดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จิ้มที่โซ่ถัดไป ดึงขึ้นมาก็จะได้สามห่วงแบบนี้นะคะ ดึงลอดทั้งหมด อันนี้จะเป็นการลดห่วงนะคะ ถัก ซี เอ็กซ์ เอ จนจบแถวเลยนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดเจ็ดครั้งนะคะ ซี เอ็กซ์ เอ เจ็ดครั้ง ทำแบบนี้นะคะ จนจบแถวเลยนะคะ วนรอบจนจบแถว เสร็จแล้วเราก็จะใส่กระจกนะคะ พอได้แล้วก็จะใส่กระจกนะ แถวที่สิบ นะคะ ก็ใส่กระจก ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะพอดีกระจกนะคะ ต่อไปแถวที่สิบเอ็ดนะคะ ก็จะถัก อ่า x นะคะ ทุกโซ่เลยนะคะ จะได้ทั้งหมด สามสิบห้า x จิ้มลงไปที่โซ่ สองเส้นนะคะ เหมือนเดิม ถัก x ทุกโซ่เลย นะคะ ถัก x นะคะ วนรอบจนจบแถวเลยนะ จบแถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่สิบสองนะคะ แถวสุดท้ายนะคะ เราจะถัก C ปิดงานนะคะ จิ้มลงไป จิ้มลงไปนะ ดึงขึ้นมาแล้วก็ดึงลอดห่วงเลยนะคะ ทำแบบนี้ทุกโซ่เลยนะ ปิดงาน ปิดงานทุกโซ่เลย ทำซ้ำนะคะ ปิดงานทุกโซ่เลยจนจบแถวเลยนะคะ วนรอบจนจบแถว จบแถวแล้วนะคะ ก็ปิดงานตัดไหมได้เลย ตัดไหมในส่วนของเกสรก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะใช้เข็มเก็บไหมพรมนะคะ ร้อยเก็บ ร้อยเก็บเสร็จแล้วก็ตัดใหม่เลยนะ ต่อไปจะถักกลีบนะคะ เราจะเปลี่ยนเข็มนะคะ จะใช้เป็นเข็มเบอร์สี่นะคะ เล็กลงมานะ อ่า เล็กลงมานิดนึงนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้เข็มเบอร์เดิมได้นะ อันนี้จะเปลี่ยนเป็นเข็มเบอร์สี่ เริ่มต้นนะคะ ก็ต่อไหมถักโซ่สอง ถัก F นะคะที่ช่องเดิม ถักเก็บไหมที่ต่อด้วยนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่ถัดไป อ่า โซ่เดิมนะคะ เราจะพันไหมสองครั้งนะคะ จิ้มลงไปที่ช่องเดิม แล้วก็ปลดทีละสองห่วง ถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถัก X ลงไปในโซ่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ จิ้มลงไปถัก X เสร็จแล้วเราก็จะพันไหมสองครั้ง จิ้มลงไปโซ่ถัดไปนะคะ พันดึงขึ้นมาปลดทีละสองห่วง เสร็จแล้ว โซ่เดิมถัก F นะคะ ถัก F ลงไปที่ช่องเดิม แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ถักโซ่สองแล้วก็ปิดงานนะคะ ปิดงานโซ่ถัดไป จะดึงยากนิดนึงนะ ทำ ซ้ำลายเดิมเลยนะคะ ก็ถักโซ่สอง โซ่สองแล้วก็ F นะคะ โซ่ถัดไป โซ่ถัดไปถัก F จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็พันไหมสองครั้งนะคะ ที่ช่องเดิมเลยนะคะ พันไหมสองครั้ง จิ้มลงไปที่ช่องเดิม ปลดทีละสองห่วงนะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก X นะคะ ลงไปในโซ่ตรงนี้นะ ถัก X โซ่หนึ่งแล้วก็ X นะคะ เสร็จแล้วก็พันไหมสองครั้ง จิ้มลงไปที่โซ่ถัดไป ปลดทีละสองห่วงนะคะ เสร็จแล้วก็ถัก F นะคะ ลงไปที่ช่องเดิม ถัก F ลงไปที่โซ่เดิมเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะถักโซ่สอง ปิดงานโซ่ถัดไปนะ ปิดงานโซ่ถัดไป อ่า อันนี้ได้สองกลีบแล้วนะคะ ทำซ้ำเหมือนเดิมเลยนะคะ โซ่สอง แล้วก็ F นะคะ โซ่ถัดไป โซ่หนึ่ง แล้วก็ X นะคะ พันไหมสองครั้ง โซ่ถัดไป แล้วก็ F นะคะ โซ่เดิม แล้วก็ถักโซ่สอง ปิดงานโซ่ถัดไป ทำแบบนี้ซ้ำๆเลยนะคะ จนจบแถวนะคะ จนจบแถวเลย อันนี้นะคะ ก็จะเป็น F พันไหมสองครั้ง โซ่หนึ่งแล้วก็ X นะคะ แล้วก็พันไหมสองครั้ง แล้วก็ F นะคะ โซ่สองปิดงาน ทำซ้ำแบบนี้เลยนะคะ จนรอบเลย นะคะ จนรอบแล้วนะคะ แล้วก็มานับกันนะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ นะคะ อาจจะได้สิบสี่กลีบนะคะ แล้วก็ตัดไหม เสร็จแล้วก็ดึงออกนะคะ แล้วก็เก็บไหม นะคะ จิ้มลงไป แล้วก็มัดนะคะ นะคะ ก็ ร้อยเก็บเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดไหมได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาถักใบนะคะ ใบก็จะจะใช้เข็มเบอร์สี่เหมือนเดิมนะ ถักโซ่สิบสอง ถักโซ่สิบสองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ เสร็จแล้วก็จะถัก X ลงไปในโซ่ที่สอง ค่ะ โซ่ถัดไปถัก T พันไหม จิ้มลงไปที่โซ่ถัดไป ดึงขึ้นมาจะได้สามห่วงนะคะ ดึงลอดเลยนะคะ อันนี้จะเป็น T เสร็จแล้วโซ่ถัดไปจะถักเป็น F นะคะ พันไหมหนึ่งครั้ง ปลดทีละสองห่วงนะคะ เสร็จแล้วโซ่ถัดไปนะ จะถักพันไหมสองครั้งนะคะ จิ้มลงไปที่โซ่ถัดไป ปลดทีละสองห่วงนะคะ ครั้งที่หนึ่ง สอง สามนะคะ ก็จะปลดทั้งหมดสามครั้ง อ่า แล้วก็พันไหมสองครั้ง ทำเหมือนเดิมนะคะ ทั้งหมดสี่นะคะ อันนี้ได้สองแล้วนะ โซ่ถัดไปก็ทำเหมือนเดิม พันไหมสองครั้ง จะทำทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ พอครบสี่ครั้งแล้วต่อโซ่ถัดไปก็จะเป็น F นะคะ โซ่ถัดไปเป็น F โซ่ถัดไปเป็น T โซ่ถัดไปเป็น X นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดงานนะ ดึงลอด แล้วก็ถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถักปิดงานที่โซ่เดิมเลย อ่า โซ่เดิมนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ถักปิดงานที่ช่องเดิม โซ่เดียวกันนะคะ เสร็จแล้วจะวนมาด้านนี้นะคะ วนมาด้านนี้นะคะ ถัก X โซ่ถัดไปถัก T แล้วก็ F นะคะ อ่าแล้วก็พันไหมสองครั้งทั้งหมดสี่โซ่นะคะ อันนี้นับเป็นหนึ่งแล้วนะคะ อ่าแล้วก็โซ่ถัดไป พันไหมสองครั้งนะคะ สอง สาม สี่ แล้วก็ F โซ่ถัดไปนะคะ แล้วก็ T โซ่ถัดไปก็ X นะคะ แล้วก็ปิดงานนะคะ C จิ้มลงไปดึงลอดนะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะใบนะ แล้วก็ตัดไหมได้เลย ดึงลอดออกมานะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ ใช้เข็มเก็บไหมพรมนะคะ เก็บเศษนะ ร้อยเก็บนะคะ อ่า พลิกออกมา ร้อยเก็บนะคะ ตัดไหม อันนี้ก็ร้อยเก็บเหมือนกันนะ เสร็จแล้วตัดไหม ค่ะ พอเราได้แล้วนะ เราก็จะมาประกอบนะคะ อันนี้ถ้ามีห่วง อ่า มีพวงกุญแจที่เป็นสำเร็จก็ใช้ได้เลยนะ ก็จะใช้คีมตัวนี้นะคะ ง้างห่วงออกแบบนี้นะคะ อ่า ก็จะง้างออกแบบนี้นะ ก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ ถ้ามีแบบสำเร็จก็ใช้แบบสำเร็จได้เลย ก็ใช้คีมนะคะ หนีบเข้าเหมือนเดิมนะ ปิด ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ใบนะคะ ก็จะมีห่วงอีกอันหนึ่งนะ ก็จะร้อยเข้าไป ในห่วงโซ่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ร้อยเข้าไป ร้อยเข้าไปในพวงกุญแจแบบนี้นะคะ เนี่ยในห่วงแรกเลย แล้วก็ปิดหนีบให้สนิทนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ ส่วนกระพรวนนะคะ กระพรวนจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ กระพรวนเราก็จะร้อยเข้าไปในห่วงแรกเหมือนกันนะคะ ก็ง้างห่วงออก อ่า ง้างห่วงออกนะ ห่วงแรกนะคะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ ใส่กระพรวนเข้าไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดเหมือนเดิม ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาคล้องกับดอกทานตะวันนะคะ อันนี้นะคะ ใน อ่า จะร้อยในกลีบนะคะ กลีบไหนก็ได้นะ ก็ดู ประมาณนี้แล้วก็ร้อยเข้าไปได้เลยนะคะ เสียบเข้าไปตรงกลางเลยนะ นะคะ ง้างออกแบบนี้แล้วก็ร้อยเข้าไปตรงกลางโซ่เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นพวงกุญแจนะคะ ห้อยกระเป๋า สำหรับ อ่า เป็นกระจกพกพานะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ